สวัสดีค่ะ คือ
เอาไม่เย็น
มันขาดนะคะ ก็เลยตัดแม่งเลย
กี่ประตูกี่ประตู
อันนั้นนะคะ
อ่าเดี๋ยวบอกให้
มันขาดก็เลยตัด
อ่าอ่าอ่า
คือมันยืดมาก
อ่าเดี๋ยวบอกให้
คือมันไม่ใช่ลูกโป่ง มันคืออย่างอื่นอะ แล้วนี่ก็จะเป็นสลาม จิ้มฟินมาก
นี่ร้านอรุณก็ให้ไปดูตู้เย็นหน่อยว่ามันไม่เย็น
โว้ ว
อ่า ก็เงี้ย
คือมันก็ไม่ค่อยจะติดกันอยู่อะ
ก็ว่าดวนดวนดวน
นายไปดูที่โชว์รูมเลยแล้วเดี๋ยว
เออ
เลือกก่อนแล้วเดี๋ยวมาถาม
เออดี
ไปไปดูที่โชว์รูมเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเขาโทรมาถามซ้อแล้วก็บอก
ให้ใคร
นี่ก็คือตัวของมันนะคะ จะเรือง
มีแพ็คให้ร้านอรุณนะ
เอ้ยไม่เรืองแสงค่ะพูดผิด มันจะ
สี่สองหกแปดห้าเจ็ด
เฮ้ย มันเรือง ในกล้องมันเรืองแต่
สี่สองหกแปดห้าเจ็ด
ข้างนอกไม่เรือง มันเรืองแสงนะคะ
จดยัง แปดห้าเจ็ด เออ
เรืองแสงค่ะ ตัวของมันก็จะเรืองแสง ไอ้นี่มันไม่เรืองเลย คือเราก็ตัด
ประตูอ่ะตู้เย็น อาร์ พี สองศูนย์ เอส ซี อาร์ บี ดี เอช เอ ขายเท่าไหร่ ราคาหน้าร้านเนี่ยนะ ไปดูราคาตู้เย็น สองศูนย์ขายเดี๋ยวจะเอามาขายเท่าไหร่
บายค่ะ